มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็หุ่นรถดำมาแล้วครับ คลิปนี้ก็อ่าเกี่ยวข้าวนะครับยังยังอยู่ที่ทุ่งนา นะครับก็จะไปอ่าคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะเป็นการ ไปล่องแล้วนะครับตอนนี้ก็ เลี้ยวทงนี้ก่อนเดี๋ยวสองงานนี่แหละแล้วก็จะเอารถขึ้นแมงเทิงแล้วผมก็จะไปล่องเลย นะครับผม นี่ครับสองคันนะครับเกี่ยวช่วยกันครับ ตอนนี้มาเจอเข่าล่มครับแม่ง โอ้ยนี่เกี่ยวฝีมือแล้วมาทาน ดูร่องรอยครับ ตัวนี้คันใหญ่นะครับตัวนี้คันเล็กนี่เจ้าของนาครับ เงี้ <laughs> ลงเลย เดี๋ยวแล้วข่าวไหมพี่ฟองรวยอยู่ไหน ฟองรวยอยู่ไหนไง ลงไหน ลงต้องลงงานนี่เห็นปะ ไอเดียเดีย นี่ป้องอ่ะ นี่ป้องอ่ะ เออลงลงงานนี่ก็ได้สั่งกับเกี้ยวสั่งกับเกี้ยวซอยกันก็ได้แล้วแต่ แต่ว่ามันนี่พอทันกันนะ นี่แหละลงนี่แหละ เออปองรวยอยู่หัน อ่าเกี่ยวไปน้ำแนมไปน้ำ เลย ไล่ด่างเลยบี้เลย เตี้ย ตัวนี้มันตัวเล็ก อ่าเปลี่ยนคนขับแล้วครับ เปลี่ยนแล้วไอเดีย ไอเดีย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวถ้าเจอครับนี่มือโอ้เบาเบาลูกพี่เบา เบาเบาเบา เบาเบา เออ ด้วย วาดเลยครับ ออกกันนั่นค่ะไม่งานไม่ละ อ่าเกี่ยวน้ำกันครับท่านผู้ชมพี่กับน้องครับผม เก้าสามให้เร็วจริงๆนะครับเร็วเร็วเร็วกว่าครั้งเลย เดี๋ยวรอดูตอนมันมาใกล้ๆครับเดี๋ยวจะให้ดูอ่าตอนที่เก็บข้าวล้มนะครับ ว่าที่เป็นยังไงนะครับมาดูกัน ขั้นนั้นแหวกลงไปบุญแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมมากันแล้วครับ ดูการเก็บข้าวครับนี่จะเป็นข้าวล้มนะครับ ดูครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาตรฐาน เก็บดึงขึ้นดึงขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นการทำงานของอ่า เก้าสามนะครับ DC เก้าสามนะครับ พี่ไกายนี่ไอ้นี่แหละครับที่ว่าขับให้ ตัวคูณแท้เลย นี่ครับ ค่อยเก็บไปครับผม เจอข้าวตั้งก็จวดเลยครับจวดก้มแล้วเนี่ยก้มก้มก้มเออ <laughs> จวดครับถ้าเข้าชันชันนี่แบบ ยู่จำเลยนะครับจำอ่าตัว ตัวยู่เดินอ่ะนะครับ ยู่เต็มเลยแต่ถ้าเป็นอ่า ข้าวแบบนี้จะเกี่ยวยากนิดนึงแล้วก็ อ่า เฟี้ยงจะปนไหลแต่ว่าถ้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 าตั้งแบบนี้นะจะโอเคนะครับ คนขับเขาก็ชอบกันแบบนี้นะ ชอบแบบเขาตั้งๆนะครับถ้าถ้ามันล่มไหลอ่ะ มันเกี่ยวยากครับแล้วก็มันนานแล้วนะครับผม คนขับใจร้อนนี่เนี่ยเนาะ ดูท่าแล้วนะครับ มันเก็บไว้บนแบบป๊อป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 ขึ้นมาเลยไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างล่าง นะครับผมเอามาดูข้าวตั้งก่อนครับ เอาผมลงล่างเลยแล้วกัน นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับเจ้าของนาก็มาเล็มข้าวนะครับตรงที่รถ รถเกี่ยวมันเข้าไม่ถึงนะครับ ลงผมลงอ่าหมวบลงจ้าไอ้สอดปัด ปัด เอ้ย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  จบจากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหน้าก็จะเป็นอ่า คลิปหน้าก็จะเป็น คลิปรถล่องนะครับท่านผู้ชม นะครับคันน้องเกี่ยวอยู่นู่นนะครับคันพี่เกี่ยวตรงนี้ นี่ครับผม โอ้มันสางเขาได้ทีดูครับดูข้าวตั้งนะครับข้าวชัน อยู่เต็มกำลังครับเต็มกำลังเลยครับผม ไอ้เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยว ไปสไลด์โชว์กล้อง โชว์สวดทรงองเอวครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ กินไหมครับ กินข้าวไหม นี่ครับผมวันนี้ก็ แดดร้อนนะครับ แดดถือว่าอากาศดีนะครับ ดูกันต่อครับแบบจะๆจังๆครับผม ตอนนี้เป็นข้าวชันนะครับ เข้าร่มครับผมตอนนี้เข้าเข้าร่มครับ ทำลงทำลงทำลงอ่า อ่าแก้ว แก้วดึงขึ้นจวด จวดครับจวด เอ้ยจวด อย่างน้ำมทันนะท่านผู้ชม <laughs> เร็วครับว่า ถ้าเป็นน้องเมียผมเกี่ยวว่ากันนี่แหงเร็วกว่านี้อีกนะครับบักคนเก่าอ่ะ <laughs> บางงานมันไม่ได้เรียกว่าเขาสั้นเขาสั้นมันอยู่อย่างเดียว เออเกี่ยว ฟาดฟาดฟาด เดี๋ยวเราไปดูที่เทครับผม เต็มพร้อมกันเลยครับทั้งพี่ทั้งน้อง ไปบ่บ่เบิดดอกไอเดีย บ่บ่เบิดดอกเอาขึ้นไปเทมัน นี่ครับคันน้องตามมานะครับ เต็มพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม สวดดึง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  เดี๋ยวเราไปชมกันที่เทครับผมไปกันเลยครับ เอาอีกเดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาอีกเดี๋ยว
เออ
รอไปเทรถ
เอาอีกไปกลับ แล้วมันโลเหมือนต่อไป
โอ้ลงทุนขนาดนี้ท่านผู้ชม ปรับหัวขึ้นเองนั่นเขาต้นสั้นๆนี่ไง
ทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลง มันปรับประทัด
โอ้โอ้ โอ้ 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 บางครั้งคนก็ขึ้นมาว่าจะไปพ่อมองกันมองเท่คือพ่อฮอดดอกพี่น้อง
ว่าล่ะ
นะครับเดี๋ยวไป
ยังไงก็เหมือนหรอก
ก็เดี๋ยวชมตรงนี้นะครับขึ้น ขึ้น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  ว้าว ว้าวยกข้อขึ้น นะครับไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็อย่าพากันไปเจอกันบนรถล่องนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชม ร้านมันกำลังมานะครับแล้วก็จะไปปล่อยข้าวกัน นะครับผมครับรถดำถ่ายพุ่นนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง